Vlad and Niki.
เฮ้ยคริสนี่เบาๆหน่อยได้ปะ
เงียบหน่อยเถอะ
โอเคฮะเฮ้ยได้เวลาแล้ว โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ไปเร็วเข้า
ไปกันเถอะ โอ้โหโอ้ไม่
คริสหล่นลงไปแล้วล่ะค่ะ
เราต้องเอาเขาออกมา
เฮ้ยทำไงดี
รอ รอก่อนฉันกำลังมา
อ๋อเฮ้ย โอ้ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
โอ
คุณลุงเป็นไรไหมคะ
้ ใช่ฉันโอเค
ดูสิดูสิลูกบอลอยู่ข้างในอ่ะ
งั้นเราต้องปิดพัดลม
แต่ว่าทำไงอะคะ อ๋อต้องใช้นี้ฮะ
โอเคมาล็อกกันเถอะ
ว้ายให้ตาย
ฉันจะหยุดมัน
โอเค อ๋อ
ว้าว
หยุดเลยหยุดเลย
ว้าว
ทำไงดีเนี่ยลองดูเจ้านั่นสิอ๋อขอบใจนะให้แล้วค่ะ
อ๋อเก่งมากเด็กๆแปลกระสอบทรายของเธอกันเถอะเราไปได้
เฮ้ยสาลายเต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้ย ดูดิ
โอ้
คุณลุงสไลด์มา เอ๊ะ
เฮ้ยออกไปนะออกไป
นั่นเขา
เนหลุดเหรอ เอ๊ะเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้
ว้า
ยช่วยด้วย
ว้า เออโอ้
เอาใช่ฮะใช่ฮะกดเลยกดเลย
โอเค ว้า
เยอะ อ้าว
เออ
เฮ้ย
ไปเร็วค่ะ ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ
โอ้
เออเน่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 
โดนแล้วไหมล่ะ
<laughs> เฮ้ย ฮ่า
No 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 อ่าฮะเจอนี่หน่อย
โอ้
เฮ้ยฮะโอ้โอ้โอ้ ฮะตัวอะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้บางทีอาจจะเป็นแมว
ไม่นะคริส
ระวังตัวนะคริส ใจเย็นนะเจ้าเหมียวใจเย็นใจเย็นก่อน
เฮ้ย ใจเย็นหน่อยนะ
เหมียวเหมียวเหมียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืมโอ้ เด็กๆดูสิว่าฉันมีอะไร
เมียวเมียวเมียว
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยระวังด้วยนะ ขาฉันช่วยด้วย เฮ้ยมาแล้วดูดิ เฮ้ยไปทางโน้นกัน
คริสรอก่อนฉันจะไปก่อนโอเคไหม
ฮะ โอเค โอ้ยคุณลุงผมติดอยู่ตรงนี้เลยแล้วจะทำยังไงกันล่ะ
ลุงจะหาวิธีดู โอ้ จับ เสร็จละ เร็วเข้าอย่ามองลงอลิสมาสิมาสิ มาสิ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 
อ้าวเฮ้ย
คริสอย่ามองลงไปมาสิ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 เราใหม่
เฮ้ย ไอ้ยเก่ง
ใช่เธอทำได้
เออไปกันได้แล้วฮะ
มาสิ
ว้าว เฮ้ย
อะไรนะ
แล้วเราจะไปยังไงกันล่ะคะดูสิ คุณลุงฮะผมเจอนี่ด้วยฮะ มันคือระเบิดใช่แล้ว
เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม ใช่ เอาละนะ เย้ โอ้โห
ว้าว เย้
วเฮ้ย
เฮ้ อ๋อ
เย้
เฮ้ยถึงแล้ว
อะไรนะ หอ
โอ้ว้าว
เหอ พวกเธอรอฉันก่อน
เฮ้ยทุกคนมานี่เร็วเข้า
ว้าวเด็กๆนั่นอะไรนะ
งั้นเปิดดูได้ไหมฮะ
ว้าว
ยุ้ย มันคือซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย อ้า อ้า
ช่วยด้วยฮะไปทางไหนดี
เด็กๆเร็วเข้ากระโดดกระโดดกระโดด มาสิมาสิโดดโดด
No, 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 no!
เร็วเข้า
เฮ้ยเฮ้ยช่วยผมหน่อยดิ
นี่ เราต้องไปเร็วเข้า ว้า
เฮ้ยทำไงดี
มันกำลังมาไป
มันมาแล้วมันมา
มันกำลังมา
ไปเร็วไปไม่ได้
มันกำลังมา
ฮะ
ว้า
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 มันกำลังมาไปกันเถอะเร็วเข้า
อย่านะอย่านะ อย่านะเร็วเข้าค่ะเร็ว
มาสิมาสิ อลิสเธอก่อนเร็วเข้าเร็วเข้ามันกำลังมา
เร็วเข้า
ว้าฮ่า เย้
เย้ มันตกลงมาแล้ว
โอ้ไม่ ไปกันเถอะไปกันเถอะเร็วเข้า
เบาๆนะโอเค
เออ
คุณลุงคะระวังนะ
โอ้
โอ้ย เร็วเข้าคริสไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไป
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเข้ามันกำลังมา
เอ้
งองอ
ยทำไงดีเนี่ย
งอ
ติดนะ
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
โห มันเหลือแต่โครงกระดูก
เหลือแต่กระดูก
ได้เวลาขึ้นไปแล้ว
บ้านกันค่ะ
ไปกันเถอะ ไปอลิส
โอเค ถึงแล้ว
ฟิลเราต้องปิดมัน
โอเคค่ะ
ตอนนี้มันปลอดภัยแล้ว
เย้ ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะค่ะโอเคฮะ
แน่นอน
ฮ่า เย้ ต่ออีกดีกว่าไหมนะนะคริส
อีกแล้วเหรอ โอ้ไม่
ไอ้ไปเร็วเข้า โอ้ย ไปเร็ว
เด็กๆ อ่าฮะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าพวกเธอตัดสินใจซ่อนแอบ อืม นี่อะไรเนี่ย โอ้ เธอนี่เองซาชา ฮ่าฮ่าฉันเจอเธอแล้ว อ่าฮะฉันเจอเธอแล้วพวกเธอซ่อนทำไม
เพราะว่าแจกันแตกค่ะใช่แล้วแม่ด่าแน่เลย
อย่าห่วงไปเลยพวกเราจะสั่งอันใหม่มาเสร็จละ
ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไม่ด่าแล้ว
เย้ โอเคหนึ่งสอง
โอ้รู้แล้วฮะ ฮะ
คริส เธออยู่ไหน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะรู้แล้ว ลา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 อ๋อนี่แหละ แล้วก็นี่ด้วยอันนี้สวยจัง เรียบร้อย
นิโคล ฮ่าฮ่าฮ่า จับได้แล้วโอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มามองหาที่อื่นกันเถอะ
ฮะรู้แล้ว แปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไปล่ะ ฮะ
โอ้ จับได้แล้ว โอ้นี่ไม่ใช่ซาชานี่คือตุ๊กตาของเขา
ว้าวเธอมาที่นี่ทำไมนั่นแหละให้ดูสิ โอ้เจ๋ง อ๋อรู้แล้วล่ะ อ๋อลงมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อยจัง ไอ้เหรอเออ ฉันไปดีกว่า
ฮะ ถ้าอย่างนั้นเป็นเต่าดีกว่า
เด็กๆอยู่ไหน โอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอ้นั่นเต่านี่ โอ้นั่นเต่านี่
เฮ้ยเขายังชั่วเกือบโดนจับได้แล้ว
รอก่อนเต่าในสวนหลังบ้านฉันเนี่ยนะ
อารู้แล้วพรหมไง
เด็กๆพวกเธอหายไปไหนมา อาฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ สวยแล้ว
อ๋อฉันจับเขาไม่ได้อีกแล้ว
Hmm. ฮะรู้แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นต้องแปลงร่าง
เด็กๆ พวกเธอหายไปไหนกันหมด ไม่มีเด็กเลย อืม ฉันจำรถคันนี้ไม่ได้ คันใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ยอันนี้แล้วกันนะ
โอ้ นั่นคืออะไรน่ะ นั่นมันพุ่มไม้เล็กนี่ ฉันจะรดน้ำให้มันหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเปียกเลยอ่ะ
โอ้ ฉันควรทำความสะอาดตรงนี้
อะไรกันเนี่ยจะทำความสะอาดเหรอ
มันจะได้ผลแน่นอน
เฮ้ย
โอ้นิโคล ฉันเจอเธอแล้ว <laughs>
โอ้ยร้อนจะมันเลย หาสีเหลืองเรากลายร่างเป็นลูกบอลดีกว่า
อ๋อ ฉันคิดว่าฉันเจอใครบางคนแล้วนะ <laughs> ฮ่าฮ่านั่นคริสนี่ ฉันเจอเธอแล้ว วิ
ฮะ
โอ้ วุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ยเด็กๆ โอ้ สาชา สาชา ฉันเจอเธอแล้ว ฉันจะช่วยเธอ ฉันเจอพวกเธอทุกคนแล้วนะเด็กๆ โอ้ เด็กๆ สนุกดีนะ
ฮะ
โอ้ มีของมาส่งนะเด็กๆ
ว้าว
ว้าว ใจกันอันใหม่ โดด